ครับมีเหตุจับตัวประกันนะครับที่ ศูนย์เศรษฐกิจผมอยู่อีกฝั่งนะครับตรงนี้เนี่ยเขากั้นไว้ครับตรงเอทีเอ็มเนี่ย นะกั้นตรงนี้ยาวเลย ไม่ให้ไปตรงนู้นเห็นว่า เอ ที เอ็ม ฝั่งนู้นนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้น อ่า อยู่ในงานหนังสือนะครับ อันนี้เขาบอกว่าไปรษณีย์บอกว่าแค่ตรงนี้ได้ แต่ว่าข้างในห้ามเข้านะ มีจับตัวประกันที่ไหนฮะ
ผมไม่ทราบพี่ครับ
เห็นมีข่าวออกมาแล้วใช่ข่าวออกมาแล้วจับตัวประกันมาบอกความจริงเถอะ
ไม่ทราบครับตรงนี้ครับผม
อ่า
เจ้าที่ไปรษณีย์ครับผม ส่งได้ครับตรงนี้ครับ
ครับ เจ้าหน้าที่เขายังบอกว่าไม่มีอะไรนะครับแต่ว่ามีเหตุจับตัวประกันด้านนู้นนะครับข่าวออกมาแล้วนะ
ลองสอบถามดูนะพี่นะแต่ตอนนี้ส่งของได้นะครับ
ข่าวออกมาแล้วจับตัวประกัน มีจับตัวประกันนะครับแล้วเขาเลยกั้นยาวเนี่ยครับที่ศูนย์เศรษฐกิจ น่าจะอยู่ด้าน เอ ที เอ็ม ด้านนู้นนะครับ เห็นว่ามีมีดจี้คอด้วยนะผมไม่แน่ใจนะฮะ
เขาไปไหนแล้ว
ที่จับตัวประกันใช่ไหมฮะ เมื่อกี้อยู่ตรงนี้ฮะ
จับได้แล้ว
ไม่ไม่รู้ครับ